สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับเป็นบอลกิจกรรมของผมนะครับก็ นี่นะครับก็ผมก็ได้ลงไว้ในเว็บไซต์ thscore นะครับเป็นคู่กิจกรรมนะครับวันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของเว็บไซต์ thscore ด้วยนะครับกดติดตามก็จะพบ คลิปใหม่ทุกวันนะครับก็นับจากคลิปนี้ก็ คู่จีนนะครับก็ตอนนี้ก็ยัง ไม่แพ้นะครับก็ผลงานค่อนข้างดีนะครับแต่มันก็ต้องมีขึ้นมีลงนะครับ ก็ผมได้ลงสเต็ปไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับคลิปที่แล้วก็บอกนะครับว่าเราจะมาวิเคราะห์คู่เซอร์เบียนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างเซอร์เบียพบอาเซอร์ไบจานนะครับ เรทราคาผู้เปิดราคาเปิดมาที่เซอร์เบียต่อ2ลูกนะครับตอนนี้ไหลมา2ลูกควบ2ครึ่งนะครับ ก็ถือว่าผู้เปิดราคาก็ไม่อยากเสียนะครับ ก็ถือว่าเปิดราคามาได้โหดมากนะครับคู่นี้ ทำไมถึงเปิดราคานี้นะครับเราไปดูที่ตารางคะแนนก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเซอร์เบียอยู่ที่1นะครับ แต่ว่าแข่งเยอะกว่าโปรตุเกสนะครับ คือว่าวันนี้เซอร์เบียต้องการรั้งที่1ไว้แน่นอนนะครับเพราะว่าจะไม่ได้เล่นรอบเพลย์ออฟนะครับแต่ว่าโปรตุเกสเขาเจอลักเซมเบิร์กก็ถือว่าเป็นงานยากนะครับ แต่วันนี้โปรตุเกสต่อแพงนะครับผมไม่กล้าเล่นนะครับคู่นี้ ผมคิดว่าเซอร์เบียวันนี้มีแน่ๆ2ลูกนะครับลุ้นลูก3นะครับ ดูจากสถิติของอาเซอร์ไบจานก็แพ้ 3-0 นะครับแพ้ไอร์แลนด์นะครับแพ้โปรตุเกส 3-0 นะครับวันนี้เจอเซอร์เบียบอล หัวตารางกลุ่ม A อย่างนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะไม่พลาดนะครับเซอร์เบีย นัดล่าสุดของเซอร์เบียก็กดลักเซมเบิร์กไป 1-0 นะครับก็ วันนั้นก็จะเป็นบอลดึงซะส่วนใหญ่นะครับเซอร์เบียต้องได้2ลูกด้วยนะครับวันนั้น ยังไงก็ผมคิดว่ามีแน่ๆนะครับ2ลูกนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมสรุปให้ฟันธงให้อยู่ต่อเซอร์เบียนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับถ้าผู้เปิดราคาไหลลงนะครับเราสามารถเล่นราคา2ได้นะครับ น้ำน้อยแต่ว่าปลอดภัยนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ